ยังอยู่กันที่เรื่องของการศึกษานะคะ ปัจจุบันนี้นะคะยังมีโรงเรียนในชนบทที่ถือว่าห่างไกลความเจริญอีกหลายแห่งอยู่ด้วยกันนะคะ อย่างที่โรงเรียนริมวังสองค่ะที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลบนภูเขาในอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะคะ เอ่อก็มี ประชาชนนะคะแล้วก็รวมถึงพวกเขาเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าเขาไม่ย่อท้อค่ะที่ถือว่าโรงเรียนจะอยู่ห่างไกลก็ตามแล้วก็มีการริเริ่มค่ะโรงเรียนพึ่งพาตัวเองขึ้นโดยนำเอาแนวนโยบายของรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะที่ให้ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาการเรียนรู้เนี่ยนะคะมาปรับใช้โดยการให้เด็กเนี่ยทำแปลงเกษตรแล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วยนอกจากจะเป็นอาหารแล้วค่ะก็ยังจำหน่ายสร้างรายได้ให้เด็กๆแล้วก็โรงเรียนได้อีกด้วยนะคะไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
โรงเรียนริมวังสองตั้งอยู่ในเขตองค์การเทศบาลป่าหุ่ง อยู่ในพื้นที่ห่างไกล บนภูเขาในอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ที่โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก รวม ยี่สิบหก คน มีครูผู้สอนสองคน ที่ต้องรับผิดชอบทุกวิชาครูใหญ่ชัยยาเล่าว่าโรงเรียนแห่งนี้ขาดปัจจัยหลายด้าน โดยเฉพาะค่าอาหารกลางวัน โดยได้จัดสรรงบประมาณค่าอาหารกลางวัน จากองค์การบริหารส่วนตำบล เด็กนักเรียนหัวละ ยี่สิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย วัน มีเงินซื้อกับข้าวให้เด็กนักเรียนตกวันละ ห้าร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งไม่เพียงพอ ทำให้อาหารที่เด็กทานนั้นไม่ถูกตามหลักโภชนาการ ที่มีเพียงแกงจืด ผัดผัก และแทบไม่มีเนื้อสัตว์ทำให้ครูใหญ่ชัยยาริเริ่มโครงการโรงเรียนพึ่งพาตัวเอง โดยการให้เด็กทำแปลงสวนผัก ปลูกพืชเพาะเห็ด เลี้ยงสัตว์ โดยนำผลผลิตที่ได้มาเป็นอาหารกลางวัน ให้กับเด็กนักเรียน และบางส่วนจำหน่ายให้ชุมชนใกล้เคียง
ผมว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับรองบประมาณจากส่วนกลางมาอย่างเดียวนะครับ เรา ก็ทำตามปกติก็ เราก็ได้ตามตามนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราหานะครับ ดูพื้นที่หากิจกรรมต่างๆ ที่คิดว่าถ้าเราสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ไม่ได้รองบประมาณของรัฐบาล เราสามารถมีผลผลิตของเรา เราสามารถขายแล้วก็ได้ ได้เงินมานะครับ คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะพึ่งพาตัวเองได้นะ
กว่า เก้า ปีที่ครูใหญ่นำร่องพาเด็กนักเรียนหันมาจับงานเกษตร เพื่อเรียนรู้นอกห้องเรียนตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาการเรียนรู้โดยวิชาการเกษตร ทั้งปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ จะเป็นฐานความรู้ให้เด็กนำไปต่อยอดในการหาเลี้ยงชีพในอนาคต อีกทั้งได้มีอาหารครบ ห้า หมู่ โดยทุกวันเด็กมีผลไม้ทานหลังรับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งผลไม้ปลูกด้านหลังโรงเรียน ทั้งแตงโม ส้มโอ กล้วย ฝรั่ง เป็นต้น การต่อยอดโครงการโรงเรียนพึ่งพาตัวเองได้ ครูใหญ่ยังได้นำร่องปลูกเมล็ดกาแฟอาราบิก้า เพื่อหวังว่าผลผลิตนี้จะสร้างรายได้ให้กับโรงเรียนและนักเรียนมากขึ้น
ในอนาคตนะครับที่คิดไว้ว่าถ้าสมมุติว่า ผลผลิตของเราออกมาดีแล้วก็ รสชาติกาแฟที่เราปลูกดีนะครับอีกหน่อยอาจจะเป็นริมวังสองคอฟฟี่ก็ได้นะครับคิดคิดไว้ นะครับ
การไม่นิ่งเฉยกับปัญหาและใช้วิธีคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงเป็นทางออกที่หล่อเลี้ยงให้ครูและนักเรียนทั้ง ยี่สิบแปด คนมีเส้นทางเดินต่อไปด้วยความเข้มแข็งของตนเองและยังเป็นวิธีสอนให้เด็กนักเรียนรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่และมีเวลาเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาไปด้วยกัน